ทุกคนเคยได้ยินคำว่าสันโดษ แล้วคนส่วนใหญ่ยังใช้และเข้าใจความหมายของมันผิดอยู่ โดยเข้าใจไปว่าคำว่าสันโดษคือการอยู่คนเดียว หรืออยู่ห่างไกลสิ่งรบกวน บางคนถึงขั้นหนีเข้าไปอยู่ในป่า แล้วก็เรียกตัวเองว่ารักสันโดษ แต่แท้จริงแล้ว ความหมายของคำว่าสันโดษนั้น มันแปลว่า ตามมีตามได้ พอใจเท่าที่มี ยินดีเท่าที่ได้ ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่ามากหรือน้อยเลย มันได้มาก ก็ยินดีเท่านั้น มันได้น้อยก็ยินดีเท่านั้น หรือมันไม่ได้เลยก็ยังยินดีเท่านั้น วางใจให้เป็นกลางกับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะมากหรือน้อย หรือจะไม่มีเข้ามาเลย หรือแม้ว่ามันจะหายไป นั่นแหละ ความหมายที่แท้จริงของคำว่าสันโดษ เพราะฉะนั้น คนที่รักสันโดษที่แท้นั้น ไม่ใช่คนที่หนีจากอะไรไปทั้งสิ้น แต่เป็นคนที่อยู่กับสิ่งต่างๆรอบตัว ใช้ชีวิตประจำวันอย่างปกติสุข ทั้งที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนเหล่านั้นแหละ เรียกว่าคนรักสันโดษ